บักพริกเด้อพี่น้อง สดสดจากสวนเราเองพี่น้องจ๋า สวนเยอรมันจ้ะ <laughs> สวนหน้าเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นส่งมาให้กิน คือมันเลิศน่ะ พริกสวนเจ้าของ พริกหน้าเพิ่นปลูก พริกสวนเพิ่นเอง มันสดเนาะจ้ะ ขนาดเอ่อตกค้างอยู่สิบมื้อ ยังสบายดีอยู่พี่น้อง โอ้โหข่อยก็สิได้กินป่น ป่นเอ่อป่นเห็ดนะจ๊ะพริกดิบนี่มักคักเลยจ้ะ ยังสวยอยู่นะสิบวัน ตกค้างอยู่สิบวันนะพี่น้อง อันนี้ไม่เป็นอะไรนะ เป็นผิวผิวเขา เออ ยังสวยอยู่จ้า ฟุ้งฟิงอยู่เลย อันนี้ก็บักพริกสายพันธุ์ใหม่พี่น้อง สายพันธุ์อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้จะเอาแนวมันมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ จะได้แนวมันมาปลูก พริกเดนมาร์ก เอ้ย พริกจากเยอรมันส่งมาเดนมาร์กเนาะพี่น้อง ก็โอเคอยู่เด้ สวยงามมาก พริกสวนน่ะส่งมาให้กินนะจ๊ะ สวยงามมากเลย